สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลและลัคนาตุลนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาติดตามความรักของคุณนะคะในช่วงของเดือนพฤษภาคมครึ่งเดือนแรกนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นสำหรับราศีตุลนะคะ ก็คือจะเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 24 กันยายน ถึงวันที่ 23 ตุลาคมนั่นเองนะคะ การแบ่งวันที่เป็นการแบ่งแบบศาสตร์ตะวันตกนะ ไม่ตรงกับของไทยนะคะ พลังงานไพ่ก็เป็นแบบรวมๆอาจจะตรงกับคุณบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะฉะนั้นก็ต้องดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์หรือเป็นแนวทางประมาณนี้ บางทีนะคะไพ่อาจจะสลับกันก็ได้ในส่วนที่ขวัญพูดถึงพลังงานของเขาอาจจะเป็นของคุณนะคะ ต้องพิจารณาตามขวัญไปด้วยนะ ไพ่หลักนะคะกับความรักของคุณค่อนข้างที่จะ ดู เฉยๆหรือทำตัวเฉยก็ได้ทำตัวนิ่งๆบนความสัมพันธ์นี้หรือว่าคุณกำลังที่ดีลกับคน เป็นชาวราศีเมษนะคะหรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้ด้วยนะคะคนคนนี้เขาจะดูนิ่งๆหยิ่งๆเฉยเมยเย็นชาอะไรทำนองนั้นเขาจะชอบเป็นคนที่ให้คนอื่นเข้าหาเขาจะไม่ค่อยเข้าหาใครนะคะชอบให้คนอื่นทำตามใจตัวเองซะมากกว่านะคะชอบสั่งประมาณนั้นแหละ ด้วยหน้าที่การงานของเขาค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะมีตำแหน่งใหญ่เป็นข้าราชการนะคะ บางท่านนะคะก็น่าจะมีคนลักษณะนี้แหละเข้ามาจีบคุณเข้ามาชอบคุณก็ได้ด้วยนะคะ มีเดอะมูนด้วยความสัมพันธ์นี้นะคะอาจจะยังไม่เปิดเผยหรือยังไม่ชัดเจนก็ได้ นะคือก็คือชอบกันเขาอาจจะมาชอบคุณหรือคุณอาจจะไปชอบเขาก็ได้แต่ทีนี้ ด้วยเหตุผลบางประการนะคะที่คุณไม่สามารถเปิดเผยได้หรือยังไม่อยากจะบอกใครก็ได้ด้วยนะคะคือก็ชอบอยู่เงียบๆประมาณนั้นนะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวราศีเมษนะคะมีชาวราศีกันมีราศีตุล แล้วก็มีพฤษภนะคะ เอาละ ยังไงดี แลดูเหมือนว่าความรักครั้งนี้จะต้องจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือจะต้องแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนิสัยนะคะนิสัยที่ ชอบอีโก้ชอบ ยังไงล่ะ ชอบบ้าอำนาจหรือเปล่านะคะประมาณนั้น หรือ คุณอาจจะกำลังทุกข์ อาจจะกำลังเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ทีนี้คุณจะพยายามทำตัวเข้มแข็งไม่อยากจะให้ใครรู้ว่าคุณเป็นอะไรนะคะพยายามทำตัวให้นิ่งทำใจให้นิ่งกับเรื่องที่เกิดขึ้นคือ ในบางกรณีนะคะชาวราศีตุลคุณอาจจะ มีแฟนอยู่แล้วหรือ จะมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นฝ่าย มีคนอื่น กำลังเริ่มต้นไปหลงใครสักคนหนึ่งด้วยนะคะ The High Priestess เกิดขึ้นแล้วอ่ะ ผู้หญิงในความลับ คนที่อยู่ในความลับก็ได้ หรืออยู่ดีๆเราก็ต้องกลายเป็นคนที่อยู่ในความลับซะงั้น นะคะ ทั้งๆที่เราคบกันมานานแล้วหรือเปล่า แต่คนใหม่นะคะ ที่เขา ไปหลงไปชอบเนี่ย ค่อนข้างที่จะ เหมือนเขาเปิดตัวกันแล้วหรือเปล่า เหมือนเขากับว่า ชัดเจนกับคนใหม่แล้วอะค่ะ สำหรับในบางกลุ่มเล็กๆนะคะที่เจอพลังงานนี้ มาทีหลังกลับกลายเป็นผู้ที่แซงหน้า อาจจะเป็นไปได้ด้วยนะคะ เอาล่ะ ขวัญไม่รู้ว่าใครเป็นผู้อยู่ในความลับนี้นะคะ แต่จะมีคนใหม่นี่แหละที่เขาคิดจะจริงจังจริงใจด้วยอะ ซึ่งชาวราศีตุลคุณอาจจะคิดว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับคุณเลย บนความสัมพันธ์นี้ คุณก็แลดูแบบ น้อยๆ ไม่ ก็น่าจะมากกว่าน้อยอยู่นะ เครียดเลยล่ะ นะ คุณอยากจะเคลียร์ไหม อยากจะเข้าหาเขา อยากจะเข้าไปถามเขา แต่ทีนี้เขาอาจจะไม่คุยกับคุณ เย็นชา เฉย เมินนะคะ ความอึดอัดเกิดขึ้นแล้ว ตอนนี้ เดี๋ยวถามไพ่ดีกว่า สำหรับราศีตุลนะคะ ในกรณีที่ คุณมีแฟนอยู่แล้วใครสักคนหนึ่งนะคะ คนของคุณแอบไปมีคนอื่นล่ะ แล้วทีนี้นะคะ อยากจะทราบว่าเขาจะเอายังไงกับคุณต่อไป เขาจะนิ่งกับคุณมากๆเลย ชาวราศีตุล หรือคุณอยากจะนิ่งกับเขาก็ได้ เพราะยังไงไพ่สลับกันได้นะคะ พิจารณาเอานะ ความสัมพันธ์นี้จะต้อง พอพักผ่อน ไม่อยากจะทำอะไรแล้ว ไม่มีแรงที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้กับอะไรทั้งนั้น อาจจะเจ็บมาเยอะ ทุกข์มาเยอะ จนหรือทะเลาะกันมาเยอะก็ได้นะคะ อึดอัด กลืนไม่เข้าคลายไม่ออก เดี๋ยวเรามาดูทางด้านคู่กรณีของคุณนะคะ ว่าเขาคิดยังไงรู้สึกยังไง เขารักคุณอยู่หรือเปล่าตอนนี้นะคะ ถ้ารักแล้วทำไมจะต้องแอบมีคนอื่น จะต้องไปเห็นคนอื่นดีกว่า นะ เขามีตัวเลือกนะคะ ลักษณะเหมือนจะเป็นชาวราศีตุลหรือเปล่าที่เป็นผู้ถูกกระทำ คืออาจจะอยู่ไกลกัน จนมีช่องว่างระหว่างกันหรือเปล่า หรืออยู่ด้วยกันจนชินชาแล้ว จนไม่รู้ว่า รักกันอยู่ไหม คือตอนนี้เขากำลัง คิด ตึกตรองไตร่ตรองจะเอายังไง ความสัมพันธ์นี้ซึ่งเขาก็อึดอัดนะคะ คิดมากเหมือนกัน แลดูนะคะ จะบอกว่า เขาอาจจะปล่อยคุณนะ ชาวราศีตุล เหมือนจะเป็นแบบนั้นนะคะ เหมือนว่าเขาจะปล่อยคุณ เหมือนว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมันค่อนข้างที่จะเย็นชามากๆแล้ว หมดรักหรือเปล่า หรือว่าทะเลาะกันหนักมากจนมันไม่เหลือความรักให้แก่กันแล้วอะค่ะ ทิฐิ คุณก็ด้วย เขาก็ด้วยนะคะ ไม่ยอมลงให้กัน ไม่ยอมหันหน้ามาคุยกัน ถ้าไม่ใช่เรื่องมือที่3 ก็อาจจะเป็นในเรื่องของภาระที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน นะ สำหรับบางท่านนะคะ ก็น่าจะมีอาการนี้อยู่ คือภาระก็เยอะ สิ่งที่ต้อง ช่วยกัน รับผิดชอบอะ แต่แลดูเหมือนว่ามีคนหนึ่งที่จะต้องแบกรับเอาไว้ คนเดียว เอาละนะคะ มาดูซิว่าตอนนี้นะคะ เขาคิดยังไงกับคุณ เขายังรักยังมีเยื่อใยกับคุณหรือเปล่า เหมือนนะคะ อาการนี้ใครสักคนหนึ่งถ้าคู่รักของคุณเขาเป็นผู้ถูกกระทำชาวราศีตุลคุณเป็นผู้นอกใจเขา เขาเหมือนจะพยายามทำใจ นะคะ ปล่อยวางปลงอะไรจะเกิดก็เกิด ประมาณนั้นนะคะ ตัดก็ตัดไม่เป็นไร นะ คือใครสักคนหนึ่งก็คงจะมีอาการแบบนี้อยู่เหมือนกัน เพราะว่าคุยกันไปก็มีแต่เรื่องอึดอัด มีแต่เรื่อง มันไม่มีความสุขอะ ประมาณนั้น มาดูซิว่ายังไงเอ่ย สำหรับท่านที่อยากจะทราบว่า เขายังรักเราอยู่หรือเปล่านะคะ เขาคิดยังไงบ้าง ยังรู้สึกกับเราบ้างไหม โอ้ 5 เหรียญนะคะ 5 เหรียญนี้ก็จะเป็นอาการที่เหมือนกับว่ามันแห้งแล้งลงแล้วอะกับเรื่องความรักเรื่องของใจอะ เย็นชามากๆ หมางเมินต่อกัน นะคะ เหมือนคุยกันไปงั้นๆล่ะ สำหรับท่านที่ยังคุยกันอยู่ เพราะเรื่องเงิน เพราะเรื่องที่ลงทุนร่วมกัน เพราะเรื่องงานก็ได้ แต่ความรู้สึกมันเหมือน ตายลงไปแล้วอ่ะ เขาก็มีคนใหม่แล้วด้วย เขาก็มีคนที่ชอบแล้วด้วยนะคะ อันนี้ จะเอาคำถามไหนดีสำหรับ <laughs> แม่หมอค่อนข้างที่จะอึดอัดตามนะคะ ไม่รู้จะถามคำถามไหนดี สำหรับท่านที่นะคะ มีคนที่อยู่ในความลับล่ะ กับคนที่อยู่ในความลับนี้เขา เป็นยังไงบ้างนะคะ พลังงานของเขาโอเคดีไหม10ดาบนะคะ คนที่อยู่ในความลับนะ จะต้อง งานเข้า แน่ๆ ความเจ้าชู้นะคะ ของใครสักคนหนึ่ง ทำร้ายนะคะ คือจะเป็นในลักษณะที่สำหรับบางท่านนะคะ ก็ เอาแต่ความสุขของตัวเอง เอาแต่สิ่งที่ตัวเองอยากจะได้จนลืมว่าอีกคนนึงจะทุกข์แค่ไหนหรือเปล่านะคะ ไม่ได้คิดถึงจิตใจของอีกคนนึงเลยอะ ค่อนข้างที่จะอาการหนักอยู่นะ ไม่ว่าใครที่เป็นคนที่อยู่ในความลับหรือมีความลับก็ตามนะคะ ให้ระมัดระวังไว้ด้วยว่า มี10ดาบอยู่ในนี้ ถึงแม้ว่าจะมีความสุขแต่ก็แฝงด้วยความทุกข์ด้วยเช่นกันนะคะ หนักด้วย สุขก็ดูเหมือนสุขมาก นะคะ ทุกข์ก็คือทุกข์มาก ปะปนกันนะคะ คือเหมือนในลักษณะที่ ใครสักคนหนึ่งหลงคนนี้ ก็มีความสุขที่ได้อยู่กับเขา แต่ทีนี้มันแฝงไปด้วยความทุกข์ของใครสักคนหนึ่ง หรือว่า มีความทุกข์ในนี้ด้วย นะคะ อึดอัด อาจจะเปิดเผยไม่ได้ ต้องเก็บงำเอาไว้ นะคะ เอาล่ะ อาจจะเจ็บทั้ง ทุกฝ่ายเลยด้วยซ้ำ คุณก็เจ็บ เขาก็เจ็บ และคนในความลับก็เจ็บ ตุลหลายๆท่านนะคะ คุณรู้สึกว่าอยากจะอยู่นิ่งๆ ไม่อยากจะ อะไรในความสัมพันธ์นี้แล้วอะ จะพยายามทำตัวเข้มแข็งไหม ก็เลยมาเป็นThe Emperor ใบนี้นะคะ จะเมินเฉย คุณจะ เหมือนกับ ให้รู้ว่าเราก็อยู่ได้ ฉันเข้มแข็งมากพอ คุณจะไปก็ไป ประมาณนั้นนะคะ มาดูซิสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ถูกกระทำ ยังไงต่อคะ เขาจะ ทำยังไงต่อ Hierophant นะคะ นั่นไง <laughs> เอาละถึงเวลานะคะ ไพ่เวรกรรมขึ้นแล้วนะ จะบอกว่าชาวราศีตุลหรือแม้แต่ชาวสองก็ตาม ใคร ทำอะไรเอาไว้ เวรกรรมก็ต้องตามทันอยู่แล้ว คุณจะต้องได้รับกรรมนั้น อย่างสะสมด้วย นะคะ ทำดีได้ดี ไพ่บอกว่าอย่างนั้น ทำไม่ดีก็จะได้แบบนั้น นะ เขาจะคืนความยุติธรรมให้แน่นอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เขาจะตามทวงให้ นะ คนที่ดีที่สุดคุณกลับมองข้าม หรือถ้าชาวราศีตุลถ้าคุณเป็นผู้ถูกกระทำนะ เดี๋ยวในวันข้างหน้านะคะ ถ้าคุณผ่านช่วงเวลาแบบนี้ช่วงแย่ๆแบบนี้ไปได้ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น คุณจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุด หรือว่าอาจจะ มีความสุข กับการที่ได้ใช้ชีวิตของตัวเอง อยู่กับตัวเอง หรือไม่มีเขาอะดีแล้วนะคะ รู้สึกโล่งขึ้นสบายขึ้น ประมาณนั้นนะคะ ก็คือขอให้คุณลดสภาวะความเครียดเฉยๆ ความคิดมากนะคะ แค่นั้นเองทุกอย่างเรื่องราวในชีวิตคุณจะดีขึ้นนะคะ ต้องบอกไว้เลยนะว่าพอมีไพ่ The Empress แล้วก็ The World อยู่นะคะ ใครที่ไม่ใช่ก็ต้องจากไป ใครที่ทำอะไรกับคุณเอาไว้ เขาจะต้องได้รับผลกรรมนั้นแน่นอนนะคะ แล้วก็อย่างสะสมด้วย แล้วชีวิตของคุณนะคะ ถ้าคุณทำดีแล้ว ความดีเหล่านั้นจะกลับมาส่งผลให้คุณได้เจอสิ่งที่ดีๆนะคะ ความสุขความสำเร็จในชีวิตจะเกิดขึ้นนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการหรือปรารถนาประมาณนี้นะคะ ทำบุญไว้เยอะๆนะคะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วตามนั้นเลย เอาล่ะ สำหรับคลิปเรื่องราวความรักของชาวราศีตุลนะคะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมจนจบ ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปโหลดคลิปใหม่ๆ ส่วนท่านใดนะคะ ที่อยากจะเข้ามาติมาชมนะคะ ก็เม้นกันเข้ามาได้เลยนะคะ ควรอ่านทุกเม้นนะ ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ